Hello สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Tom and Jerry นะครับผมวันนี้นะครับผมผมก็จะมาเล่นเป็นทอมคาบอยนะครับผมอ่าผมได้ซื้อมาแล้วนะครับผม ก็มันเปิดขายผมก็ซื้อมาเลยนะครับผมส่วนเซตการ์ดนี่เดี๋ยว ผมใส่เป็นเอ่อเหยียบกับดักเป็นเพื่อนกับสไปซ์ส่วนอีกอันนึงอะไรไม่รู้นะครับผม <laughs> คือมันมีช่องอะไรใส่ได้ผมก็ใส่ใส่มานะ โอเคส่วน skill นี่ผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะเพราะว่าผมเพิ่งซื้อมาแล้วก็ซื้อเสร็จผมก็อัดคลิปเลยนะครับผม ด่านอะไรวะเนี่ย โอเคด่านเรือนะครับผม โอเคเดี๋ยวหารูวางกับดักก่อนนะ ตรงนี้น่าจะมีสักรูหนึ่งโอเคตรงนี้มีหนึ่งรู อ่ากับดักเยอะอยู่นะครับผมเดี๋ยววางแม่งไว้ตรงนี้แหละ โอเคมีแจกันครับ เฟี้ยงใส่ไม่โดน อืมโดนไปหนึ่งเครื่องโดนไปหนึ่งเครื่อง โอเคอัพ skill แซ่ไว้แล้วกันนะครับผม แล้วก็มาวางไว้อีกที่หนึ่งนะครับผมกับดัก ลองใช้สิอืมกำจัดไปอีกหนึ่งตัวครับ ไอ้ตรงตรงนู้นมีเอ่อน้ำยาอยู่ เก็บก่อนนะครับเก็บก่อน มาไหมมาไหม เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว รอครับผมอืมอีกหนึ่ง โอเคตอนนี้จัดการไปแล้วสองไม่สิสามนะครับผม โอเคฝั่งหนูเก็บชีสไปได้ทั้งหมดเออสองก้อน ไม่สิเออสองก้อนสองก้อนนะครับผม โอเคเอ้ยทัฟฟี่อัศวินมาพอดีมาพอดี ฟาดไป โอเค skill แซ่นี่น่าจะฟาดไม่มี damage เนาะ โอเคครับก็แต่ว่าก็ได้ตัวแรกมาแล้วนะครับผม อ่าจรวดอยู่ใกล้ๆเลย อืมกระทิงไป เฮ้ยสลบเลยเหรอ่ะโห แม่งโคตรดี ของโคตรดี โดนกระทิงไปซะสลบเลยนะครับผม อ่าจับมัดต่อครับ อันนี้ผมเฝ้าเลยนะผมไม่ไล่นะครับผม เดี๋ยวมันต้องมาช่วยนะครับผม อืมเดี๋ยวรอเลย กินน้ำยาก่อนนะ ดูซิได้ยาอะไร โอเคได้ยาวิ่งเร็วนะครับผม มาช่วยหรือเปล่า โอเคเคลียร์น้ำแข็งก่อนครับ โอเคมาแล้ว อืม อืมเรียบร้อยอีกหนึ่งก็ <laughs> เฮียโคตรโคตรโกงเลย โอเคครับแม่งต้นเกมมาจับได้สามตัวเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยโดน โดนปืนครับผมโดนปืนไปนัดเดียวแม่ง อือหือ หลุดเลย โอเคกำลังฟื้นครับกำลังฟื้น
A mouse has been rescued from the rocket.
อืมนี่ฟาเซไม่โดน โอเคตามทัฟฟี่นะผม มันจะช่วยกันก็ช่างช่างหัวมันครับ
A mouse has been rescued from the rocket.
กระทิ้งไปต่อเลย โอเคโดน อืมนี่ฟาเซไม่โดน อี โอเคตอนนี้มันหลุดไปหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวต้องตามใหม่ อืมไม่โดนอีก ดูแล้วค่อนข้างน่าจะเปราะนะครับผมตัวนี้ถ้าจะบาง อืมจับได้แล้วไปไปไปเอ่อเก้าอี้เดิมนะครับ ขึ้นขึ้น
The mice have pushed two wedges of cheese through.
อื ม เรียบร้อยอีกห้าวิครับผม อุ้ย
A mouse has been rescued from the rocket.
อือหือโดนระเบิดด้วย โอเค ตามก่อนตามก่อน ตอนนี้หนูดันชีสไปได้สองก้อนนะครับผมเหลืออีกสี่ก้อนเอ้ยไม่ไม่สิเหลืออีกห้าสามก้อนเออ ทัฟฟี่นี่น่าจะอยู่ด้านบนนะอ่านั่นไงเห็นละ เดี๋ยวตามตัวอื่นก่อนก็ได้นะครับผม
The mice have picked up some cheese.
เฮ้ยทัฟฟี่มันสลบนี่หว่า ว่าแต่อยู่ไหนวะ โอเคหลุดไปแล้วนะครับผม อยู่ด้านล่าง
The mice have picked up some cheese.
โอเคชีสดันไปได้ทั้งหมดยังสองก้อนอยู่นะครับผม
Of cheese through.
ชีสก้อนสุดท้ายอยู่ด้านบนเลย อืมใช้ผมยังใช้ไม่เป็นเลยแส้เนี่ย อืม โอเคตีไปได้หนึ่งหนึ่งดอกนะ อืมเรียบร้อยเปล่า โอเคชีสอยู่ตรงนี้นะผมเดี๋ยวเราจะเฝ้าชีสก้อนนี้ไว้ก็ได้นะ แล้วก็มีชีสด้านบนอีกก้อนหนึ่ง เดี๋ยวกินเค้กก่อน เอ้ายังกินไม่เสร็จ <laughs> โอเคเอาใหม่ ก็เดี๋ยวผมจะเอ่อเฝ้าที่นี่ไว้นะ เพราะว่ามันมีเก้าอี้อยู่ตรงนี้สองตัวนะ แล้วก็มันใกล้จะปลิวแล้วด้วยนะครับผม ถ้าจับหนูมาวางไว้ก็ น่าจะเออปลิวแล้วแหละ แล้วก็มีชีสอยู่ด้านบนสุดเลยหนึ่งก้อนนะ
The mice have picked up some
โอเคมันขึ้นไปเก็บแล้ว เดี๋ยวเก็บน้ำยาก่อน โอเคมีชีสไม่ใช่ดิ รูตรงนี้อีกหนึ่งรูนะ เอ้ย น้ำยาล่องหน อ่า แจ่มเลยแบบนี้ โอเค เก็บกับดักมาก่อนนะ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ โอเค เหมือน เหมือนข้างบนมีรูอยู่ด้วยนะครับผม โอเค เจอแล้วหนึ่งตัว กระทิงไป ฟาดแซบอีกทีนึง จับมาแล้ว แต่ไม่ ไม่ไว้ตรงนี้นะผม เดี๋ยวจะไว้ข้างล่าง โอเค ถ้าจะปิวแล้วหนึ่งตัวนะครับผม
A mouse
อ่า เรียบร้อยหนึ่งตัว เหลืออีกหนึ่งครับ อืม ไม่โดนว่ะ กระทิงไป
pushed four wedges of cheese through.
อืม ตีหนึ่งที ฟาดแซ่ไม่โดน เอ้ย เฮ้ย เหมือน เหมือนมันจะไปเอาชีสด้านล่างนะผม เดี๋ยวเราต้องไปโซนชีสไว้ก่อน อุ้ยอุ้ยโอ้โห โดน โดน โดนเออ น้ำยา น้ำยาอะไรวะ <laughs> ลืม อืม โอเค หมอบอีกหนึ่งตัวครับผม เดี๋ยวเอาไปไว้นี่ก่อน
A mouse has been dispatched.
โอเค เหลือตัวเดียวครับ เหมือนจะอยู่ตรงนี้ ไม่อยู่แล้ว ตอนนี้เหลือชีสอยู่ก้อนเดียวนะผม อุ้ย แม่ง
The mice have picked up some cheese.
โอเค กระทิงไป โอเค ไม่โดนอะไรเลย ก็เหลือสองตัวก็เล่นง่ายขึ้นนะผม เฝ้ารูนี้แม่งเลย <laughs> มาเฝ้าตรงนี้แม่งเลยนะผม เพราะยังไงมันก็เหลืออยู่รูเดียว เดี๋ยวขึ้นไปเอากับดักก่อน
The mice have picked up some cheese.
โอเค แล้วก็ลงไปไล่มันต่อนะครับ อืม กระทิงไป ชนไหม โอ้ รอด แซ่ไปหนึ่งที่ โอเค เหมือนจะยอมแล้วมั้ง โอ้ แล้วเก้าอี้อยู่โคตรไกลเลย โอเค เหมือนตัวนี้จะยอมนะครับผม เพราะไม่ ไม่ดิ้นเลยอะ โอเค ก็ทิ้งไป โอเคโดนครับผมล่วงไปข้างล่าง อยู่ไหนวะโอ้มาโดนกับดักพอดีครับ แล้วก็หลุดไปแล้ว <laughs> หลุดไปแล้วด้วย ตีโอ้ไม่โดน โอเคหนีตามต่อครับเหลือเหลือแค่ตัวเดียวน่าจะชนะแล้วแหละ อืมไม่ <coughs> ไม่โดน ตีไม่โดนฟาดแส้อีกทีนึงไม่โดน โอเคจะไปช่วยเพื่อนหรือเปล่า ไปช่วยเพื่อนเหลือเอากระทิงไปกิน ฟาดแส้แล้วก็ตีเรียบร้อย โอเคครับน่าจะชนะแล้วนะครับผม โอเค แม่ตาแรกก็ชนะเลยนะผมสำหรับเอ่อ ทอมคาบอยนะ ก็อันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกเลยนะผมสำหรับทอมคาบอยอ่าชนะครับ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นด่านปราสาทนะ โอเควางกับดักไปก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลงรูกันนะครับผม โอเคกระโดดยี่สิบครั้งนะ โอเคมีเอ่อ มีหนูมาด้วยนะครับผมหนูมาเอ่อสอดแนม เราก็กระโดดไปครบยี่สิบครั้งนะแล้วมันก็จะลงไปด้านล่างนะครับผมด้านล่างนี่ก็มีพวกยาอะไรให้นะครับผมมียาล่องหนยาแดง อ่าแล้วก็ยาเกาะให้ด้วยนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากนะผมผมก็เล่นเล่นไปขำๆแหละ โอเคเฟียงของทิ้งไปก่อนนะเดี๋ยวหนูมาลงมาเอา เอ้ย ทิ้งไปก่อนดิ โอเคต้องทำเวลานะครับผม ก็พวกยาแดงกับยาล่องหนนี่เอาไว้กินอันสุดท้ายเลยนะครับผม เอ้ยยังดิ โอเคแล้วก็ ยาสุ่มไม่ไม่ไม่เอ้ยอย่าเพิ่งกิน ทำไมมันหยิบแล้วมันเปลี่ยนอันให้ด้วยวะ โอเคยาแดง เอ้ยยังยังไม่ต้องกินยาแดงเลยวะเพราะว่าเราสุ่มได้ยาแดงมานะ โอเคเก็บยาแดงไว้ครับผม เดี๋ยวเอาแจกันไปดีกว่าเอ้า แม่ง หยิบอะไรให้มาก็ไม่รู้ โอเคอ่ามีหนูครับมีหนูอยู่ตรงนี้ด้วยนะผม เฮ้ย โอเค
The mice have picked up some cheese.
ก็อัพ skill นี่ไว้ก่อนเลยนะผม กระทิงไป ตีไปหนึ่งทีครับผม ไม่ต้องตีสิเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้มันจับมาเลยนะครับผม อ่าเราก็มาไว้แถบนี้นะ
The mice have picked up some cheese.
โอเคแล้วก็มีกับดักให้เราด้วย เดี๋ยวเอากับดักไปวางไว้ก่อนนะแล้วค่อยกลับมาเอาแจกัน ก็เออหนูนักสืบนี่มันดันชีสค่อนข้างเร็วนะ เดี๋ยวเรากินยาแดงเพิ่มไปอีกหนึ่งขวดนะครับผม เพราะว่าบัฟเราหมดแล้ว
The mice have pushed one wedge of
อึ๊บกระโดดมา
The mice have pushed two wedges of cheese through.
อืม ไปครับกระทิง โดนหรือเปล่า โอ้ไม่โดนว่ะ มันกำลังขึ้นไปแล้ว ใครจะเร็วกัน อ่า มันอาจจะไม่รู้ครับว่าผมมียาแดง เอ้ย ไม่โดน เฮ้ย ยาแดงก็ใกล้หมดฤทธิ์แล้วครับ อืม เรียบร้อย เรียบร้อย โอเค แต่ไม่มี ไม่มีเก้าอี้อยู่แถบนี้เลยนะ เก้าอี้อยู่แถบนู้นหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวรอให้ตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผม พอใกล้ตายแล้ว โอเค เราเอา เอามาใกล้ๆกับดักนะผม ถ้าหลุดนี่มันก็เหยียบกับดักเลยนะ โอเค อีกหนึ่งวิ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวมันน่าจะหลุดแล้วแหละ โอเค ให้มันเหยียบกับดักไปก่อน อุ้ย เอ้ย ไม่โดน อือหือ แม่งจุกเก่งว่ะ โอเค ช่างแม่งแล้วกัน ไปตามเออไอ้พวกหนูที่มัน มันกำลังดันชีสดีกว่า ไปเลย ชนไหม โอเค โดนไปหนึ่งตัวครับ อืม ฟาเซ่ไม่โดน โอเค หลุดกับดักไปแล้วหนึ่งตัวนะครับผม โอ้โห มัน ทำไมมันเหยียบกับดักไม่เป็นไรเลยวะ น่าจะมีเกาะนะครับผม อืม โอ้ ไม่โดนอีก อืม ตีไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อย โอ้โห เก้าอี้แม่งอยู่แถบ แถบข้างบนหมดเลยครับ ตอนนี้เออหนูนี่ดันไปได้ทั้งหมดสองก้อนนะครับผม ดันชีสไปแล้วสองก้อน โอเค โอเค เดี๋ยววางกับดักไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งอัน ปลาใส่นก โอเค หนู หนูปีศาจขึ้นมาช่วยเพื่อนแล้ว มันเอาอะไรมาด้วยวะ ซ่อมเหรอ อืม ไม่โดน โอเค ตีไปหนึ่งที ปล่อยกระทิงใส่หน้า เอาลงไม่ได้ <laughs> รูใหญ่เกิน เอ้ย ไม่ใช่ดิ รูเล็กเกินลงไม่ได้นะผม โอเค จับมา แล้วก็เอาขึ้นไปไว้ด้านบน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีหนูจะมาช่วยนะ อ่า นี่ไง โอเค เดี๋ยวเอาขึ้นไปด้านบนเลยแล้วกันนะครับผม ถ้ามันจะช่วยก็ปล่อยมันช่วยไป ทันไหมเนี่ย โอเคยังทันอยู่ อืม ปล่อยทิ้งไว้ ตีไปหนึ่งที อ่า เรียบร้อย ชนะเลยหรือเปล่า อุ๊ย โอเค โอเคครับ น่าจะชนะนะครับผมตานี้ อืม เรียบร้อยครับ รอเวลาอีกทั้งหมด เอ่อ สามสิบกว่าวิ
A mouse has been ejected from the rocket.
อ้าว หลุดหนึ่งตัวครับ ชิบหายแล้ว หลุดไปหนึ่งตัว อุ้ย เดี๋ยวเปิดสวิตช์ตรงนี้ไว้ก่อน
A mouse has been dispatched.
โอเค ไปอีกหนึ่งตัวครับผม ตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียวนะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปคุมไว้ก่อน บางทีหนูมันอาจจะขึ้นไปช่วยเพื่อนแล้วก็ได้นะ เดี๋ยวเอากับดักไปด้วย โอเค โอเค ปล่อยกระทิงไปดูก่อน อ๋อโดนกล่องชกอีก โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็เหลือสองวิก็น่าจะจบแล้วนะ
Has been dispatched.
โอเค ตาที่สองก็ถือว่าโอเคนะผม เล่นสนุกดีมีกระทิงด้วย กระทิงแม่งโคตรโกงเลย อ่ะโอเคครับผม ก็ถ้าใครชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นนะก็สามารถโหลดมาเล่นได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวลิงก์โหลดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับผมทั้งเอ่อ Android แล้วก็ iOS เลยนะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย
And on and on we'll go.